บ้างรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็อีกข่าวหนึ่งค่ะเรื่องของสาวแตงโมกับหนุ่มโตโน่นั่นเองต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยออกตัวแรงมากพี่พศเป็นคนบอกนะเราไม่ได้บอกเองนะคะรวมไปถึงกลัวหรือเปล่าคะที่แตงโมเนี่ยจะไม่พอใจกับคำวิจารณ์ของพี่พจน์อานนท์
อือหือ อืม จ้ะ อืม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเคลียร์ทุกประเด็นนี้กันเลยดีกว่า
ค่ะ
พี่พูดถึงเจมส์จิในแง่ดีนะไม่เคยด่าไม่เคยว่าเจมส์จิเลยนะไม่เคยคือคือพี่อะชอบเจมส์จิด้วยซ้ำแต่พี่พี่ว่าคือพวกแฟนคลับอะต้องให้เกียรติให้เกียรติเจมส์จิ
อือหือ อืม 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 อือหือ อ่ะพอหลังจากนั้นเราก็เหมือนโดนถล่มค่อนข้างอืม
นะต้องให้ อ๋อไม่เป็นไรเพราะชิน
อืม
ชินเพราะว่าเขาไม่ได้ดูไงเขาไม่ได้ดูแล้วก็ฟังกันต่อต่อไปต่อต่อไปคือเราไม่ได้เคยว่าเจมส์จิเลยไปดูให้ดีไปดูไปไปหาย้อนหลังดูไม่เคยว่าเจมส์จิเลยแล้วพอใครมาว่าเจมส์จิเราก็ด่ากลับไปด้วยนะ
อืม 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 อืม
ที่บอกว่ามาแอบแอนตี้เจมส์จิอักษรย่อสามคันพี่ก็ยังบอกไปเลยว่าเจมส์จิไม่ต้องกลัวพี่อยู่ข้างเจมส์จิอ่าเพราะพี่พี่ก็พูดออกไปว่าแฟนคลับอ่ะ
อืม
ต้องปล่อยที่เขาเสียอยู่ทุกวันเนี้ยเพราะแฟนคลับไม่ใช่เพราะตัวเขา
อือหือ อือหืออย่างนี้ก็เลยเราเราก็เลยโดนแฟนคลับค่อนข้างว่า
แล้วอย่าง
แอนตี้หรือ
พอ
แฟนคลับว่าทุกคนแหละ
เปล่า อืม
อืม
ว่าทุกคนเราก็ไม่ได้ได้อะไรแอนตี้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเราไม่ได้มีอะไรกับเจมส์จิอยู่แล้วนี่แอนตี้ก็แอนตี้ไปเพราะว่า
อือหือ
อย่างน้อยแฟนคลับเจมส์จิก็ไม่ใช่แฟนคลับเราอยู่แล้วเพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไรไอ้นั่นอยู่แล้วเราก็แค่บอกว่า
อือหือ
เราเราก็ยังยืนยันตรงเนี้ยตรงเนี้ยว่าเราไม่เคยว่าเจมส์จิ
ถ้าถามถึงอีกกรณีหนึ่งที่เราแสดงความคิดเห็นต่อคู่แตงโมกับโตโน่เหมือนเราบอกว่าแตงโมออกตัวแรงไปนิดนึงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขาอะก็คือพูดตามตามเนื้อนะน้องน้องเป็นผู้หญิงอะน้องผู้หญิงก็ต้องไว้ตัวถูกต้องไหม
อืม อืม อืม
น้องเป็นผู้หญิงน้องก็ต้องรู้จักแค่นี้พอไม่ใช่แบบถึงขนาดพี่ก็พูดตามที่เขาพูดแหละ
อือหือ
อืม
ว่าเขาจะลงเป็นถ้าโตโน่เป็นอะไรไปเขาก็จะมานอนดิ้นตายอยู่ตรงนี้เหมือนที่เขาดูในรายการ
อืม
อะไรกันอะไรวะวูดดี้
อืม
อืม
พี่ก็พูดลักษณะว่าว่า อ๋อพี่จะรอดูว่าเธอเธอเลิกกันเมื่อไหร่พี่จะรู้สึกว่าแตงโมจะตายไหมก็แค่นั้นเอง
อือ
ไม่
อืม
หือ
ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบอะไรเพราะว่าคนเรามันต้องรักตัวเองมากกว่าคนอื่นสิจะไปรักคน
ค่ะ
อืม
อื่นมากกว่าตัวเองได้ไงพี่ก็สอนไปแค่นั้นเองเราก็แค่เตือนแค่ในคนในวงการแค่แค่บอกน้องมันเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ด่านะอืม
เหมือนเตือนด้วยความหวังดี
อืม
เตือนด้วยความหวังดีว่าอย่าไปออกตัวแรงเพราะว่าไว้แต่งงานกันแล้วค่อยพูด
อืมเขา
อืม
นะ
มีมาออกมาตอบโต้หรือยังคะแตงโม
อืม
อ๋อไม่หรอกเพราะพี่ไม่ได้ด่าเขานี่เพราะพี่ก็เชียร์แตงโมตลอดพี่ก็
อืม
อืม
ว่าน้องมันเออน้องมันก็เป็นสไตล์เดียวกับพี่อ่ะคือเป็นคนพูดตรงๆโฉงฉาง
อืม
อืม
ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบอะไรอย่างนี้มากกว่า
อือหือ
ฮะ
ขอโทษนะคะกลัวเขาจะมองว่าเราไปก้าวก่ายเขาหรือเปล่าความคิดเห็นเขาอะไรแบบเนี้ย
พี่เป็น ถ้าพี่ก้าวก่ายพวกน้องก็ก้าวก่ายทุกคนเลยนะเพราะพวกน้องก็ไปถามเรื่องส่วนตัวเขาหมดเลยนะเพราะพี่ก็เป็นพูดถึงก็เป็นนักข่าวคนหนึ่งเหมือน
อืมอืม
อือหืออืม
กันก็ต้องรายงานข่าวถูกต้องไหม
อืม
เราก็พูดตามรายงานข่าวที่มันมีข่าวมา
ตามนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ก้าวก่ายนั้นพี่ก็ก้าวก่ายหมดทุกคนเสร็จมันเป็นงานที่
อืม
ที่เขาเขียนมาให้พี่พูดแล้วพี่ก็วิเคราะห์แค่นั้นเอง
แน็กกับชามจะกลับแล้วมีใครจะสัมภาษณ์อีกไหมครับ แม็กซ์ไทม์
เคลียร์ไปแล้วแซ่บมากบอกเลยนะคะอ่ะมาดูกันหน่อยละกันนะคะสำหรับพี่พศเคยพูดวิจารณ์เจมจิเอาไว้นะคะสำหรับผู้จัดการเจมจิในรายการแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเจมจิรุมด่าพี่พศด้วยรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้อ่ะเขาบอกว่าพี่พศเนี่ยพูดถึงเจมจิในแง่ดีนะจ๊ะไม่ใช่ไม่ได้ว่าเจมจิเลยพี่เจมเอ่อชอบด้วยนะชอบด้วยแล้วก็แอบแอบเป็นแฟนคลับอะไรอย่างงี้ด้วยเออส่วนเรื่องของเอ่อคู่ของแตงโมกับหนุ่มโตโน่ของเราเองเขาบอกว่าออกตัวแรงหรือเปล่าสำหรับคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าใครถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องไว้ตัวบ้าง
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อืม เออ อืมอืม ค่ะ
ก็พูดตามตรงที่เขาพูดนั่นแหละ
อืม
อ่าส่วนกลัวไหมว่าแตงโมเนี่ยจะไม่พอใจกับคำวิจารณ์ของพี่พจน์อานนท์เขาบอกว่าพี่เนี่ยไม่ได้ด่าแตงโมเลยนะพี่แค่พูดว่าแตงโมเนี่ยพูดไปแบบนี้มันดีเหรอเออก็ก็แค่เตือนเฉยๆไม่มีอะไร
จ้ะ เออ ก็คือไม่ได้ว่าอะไรหยาบคายเลย
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แค่แบบก็มันดูแรงไปเพราะเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้ไหม
อืมก็ต้องไว้ตัวบ้างรักนวลสงวนตัวบ้างอะไรอย่างงี้เออก็ไม่แรงก็เบาๆ
เออ ก็ไม่ได้ด่านะไม่ได้ด่านะพี่ไม่ได้ด่านะจ๊ะ
ไม่ได้ด่าเออเคลียร์ไปแล้วจ้าพี่พจน์อานนท์อืม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับอีกหนึ่งสาวดีกว่าที่ร่วมเล่นภาพยนตร์เรื่องตายโหงด้วยกับหนุ่มสาวชามอัยวรินทร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
เจอตัวทั้งทีนานๆเจอเลยนะกับสาวคนนี้ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยมีเรื่องให้ต้องอัปเดตกันหลายเรื่องเลยทีเดียวก็อย่างแรกต้องขอถามเลย
อืม ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยหายจากงานหนังลานละครไปนานเนี่ยไปทำอะไรอยู่คะ แล้วก็มีสัญญากับทางที่ไหนไหมณตอนนี้แล้วก็กลัวไหมที่หายไปแบบนี้หลายคนจะมองว่าสาวชามเนี่ยกระแสตกค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่เนี่ยให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันไหมเราไปถามสาวชามกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้จริงๆอยู่ในช่วงการของการถ่ายทำค่ะทั้ง
อือหือ
ละครเรื่องสาบสางก็จะปิดกล้องแล้วแล้วก็มีไต้หงสองอันเนี้ยของของชามาปิดกล้องไปแล้วค่ะก็รอตอนฉายอย่างเดียวค่ะ
อือหืออืมกลัวคนแบบว่าลืมนงลืมหน้าอะไรอย่างนี้เราบ้างหรือเปล่าเอ่ยเพราะเราแบบ
ก็จริงๆก็ยังมีงานพิธีกรอยู่บ้างแล้วก็มีแบบออกอีเวนต์อะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆค่ะก็
อือหือ อือหือ
ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอยู่แล้วค่ะ
อือหือตอนนี้เราเซ็นสัญญากับที่ไหน
ไม่มีสัญญากับใครเลยค่ะก็เป็นนักแสดงอิสระมาตั้งนานแล้วพี่
อ๋อเป็นอิสระ
<laughs> ค่ะ
อืมอือหือ
ทำไมถึงไม่ตัดสินใจเซ็นสัญญา
ก็มีความรู้สึกว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะอย่าง
อือหือ
ได้มาร่วมงานกับทางพี่พศด้วยก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยสำหรับกองนี้เป็นวิธีการทำงานที่แบบ
อืม
ไม่เหมือนใครด้วยแล้วก็ได้
อือหือ
มันเหมือนแบบการทำงานเป็นครอบครัวแล้วก็
อือหือ
จะเฮฮาตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะถ่ายยันสว่างก็จะสนุกอยู่
คือแบบเราตอนนี้เราเป็นอิสระเต็มตัวการรับงานอะไรเงี้ยเราค่อนข้างเหนื่อยไหมคะเพราะว่าต้องวิ่งหางานเองหรือว่า
ค่ะ อ๋อไม่ไม่ก็รู้สึกว่ามันก็
อืม
ไม่ได้ขาดหายไปไหนอะค่ะก็มีมีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่บางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าชำไม่ได้มีผลงานออกอากาศ
อืมอืม อ่ะ อืม
ทีๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะหายไปไหนแต่จริงๆแล้วชำก็มีแบบ
อ่ะ
พิธีกรอีเวนต์อะไรอย่างงี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม กลัวกระแสว่าแบบคนจะมองว่าเรากระแสตกแล้วหรือเปล่า
อุ้ยไม่ซีเรียสชำตั้งแต่อยู่วงการมาชำไม่เคยแคร์เรื่องกระแสเลยค่ะแค่ได้มีโอกาสไปทำงานในที่เรารักทุกๆวันก็
อืม อืม อืมอืม
พอแล้ว
แฟชั่นเซ็กซี่อะคะจะมีไหมคะ
แฟชั่นเซ็กซี่ <laughs> ก็ช่วงนี้ยังไม่มีค่ะเก็บไว้ก่อน
อืม อือหือ
ไปฟิตหุ่นอยู่
อืมแสดงว่ามีคนติดต่อเข้ามา
อืม
มันมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วพี่แต่ชามยังไม่เคยได้ถ่ายเพราะว่าชามรู้สึกว่าอยากจะแบบเป๊ะจริงๆก่อนที่จะลงอะไรสักอย่าง
อื มอืมแสดงว่าตอนอยู่ในช่วงของการตัดสินใจแล้วฟิตหุ่น
ค่ะก็อาจจะปีหน้ามั้งรอรอดูอยู่
อ่า ตัวเลขยังไม่พอใจหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ก็ จริงๆแต่ก่อนก็คือตอนที่กลับมาจาก Miss Universe ทุกคนก็แบบอยากจะเอ้ยชามไปลงนู่นนี่นั่นไหมเราก็
อืม อืม
ยังไม่ค่อยอยากเพราะตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่ด้วยอะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือ
อืม
ก็ลงได้แล้วแหละแต่ว่าขออีกนิดนึงขอไปทำกล้ามท้องอีกนิดนึง <laughs> ขอเวลานิดนึง
อืม อื ม แต่ปีหน้าเราอาจจะได้เห็นกัน
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาวชามเธอบอกนั่นแหละที่ไม่ได้หายไปไหนเลยนะตอนนี้เนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในช่วงการถ่ายทำละครเรื่องสาบสางที่ใกล้จะปิดกล้องในตอนนี้แล้วค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีงานพิธีกรอยู่บ้างแล้วก็งานอีเวนต์บ้างก็ไม่ได้หายไปไหนนะจริงๆแล้วเนี่ยส่วนเรื่องสัญญาค่ะก็ไม่มีเซ็นสัญญากับใครเลยเป็นนักแสดงอิสระเนี่ยมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนกลัวไหมที่หลายคนเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยพี่ชามหายไปขนาดนี้เนี่ยกระแสตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะคืออยู่วงการมาเนี่ยไม่เคยแคร์เรื่องกระแสแค่มีโอกาสได้ทำงานที่ชอบในทุกๆวันนี้เนี่ยก็พอแล้วค่ะส่วนเรื่องถ่ายเซ็กซี่เนี่ย
เออ ค่ะ อืม
ยังไม่มีในตอนนี้ขอฟิตหุ่นก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าหุ่น
อืม
firm เมื่อไหร่ไม่แน่นะจ๊ะหนุ่มๆเตรียมผ้าเช็ดหน้ากันได้เลย
เออ ภาชนะซับอะไรคะน้ำตา
บ้า
<laughs> น้ำลายใช่ไหมเอ้ย
เอ้ย
อ้าวอีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างนะคะสำหรับหนุ่มแนทชาลีค่ะต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยก็หายหน้าหายตาไปนานมากเหมือนกัน
ค่ะ
หายไปทำอะไรมาเอ่ยจ้าแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีงานละครติดต่อเข้ามาหรือเปล่ารวมไปถึงเซ็นสัญญากับที่ไหนไหมแล้วก็จากหลังจากที่หายไปนานขนาดนี้เพราะว่ากระแสเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าเราไปให้เจ้าตัวเขาตอบกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะนะคะขอค่อนข้างหายไปนานกับหนังทำไมถึงกลับมารับเรื่องนี้
ครับผม ก็คือเรื่องนี้เป็นของพี่ไม้แล้วแบบว่าคือพี่ไม้เขาโทรแบบอยากให้เล่นอะไรเงี้ยผมก็โอเคได้มาแล้วเจอรู้สึกว่าแบบผมไม่ได้ทำงานนานมากอะไรเงี้ยรู้สึกมันบางทีบางงานมันน่าเบื่ออะไรเงี้ยแล้วแบบพอมาลองทำก็เออมันก็สนุกดีนะแล้วเดี๋ยวนี้หนังแบบพอบอกว่ามันถ่ายแป๊บเดียวมันก็โอเคพี่ใช่
อืม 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 อ่า อ่าฮะหายไปไหนมาคะในช่วงที่หายไปอย่างเงี้ย
หายไปไหนผมไม่ไม่อยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงแต่สัตว์เลี้ยงที่บ้านนะผมใช่เพราะว่าหยุดทำงานแบบจริงจังไปเลยไม่ทำอะไรสักอย่าง
อืม ทำไมถึงแบบว่าคิดที่จะออกมาจากทำงานในวงการเลยล่ะคะมีอยู่ช่วง
ก็คือ ผมคงทำมาตั้งแต่เด็กแล้วพี่แล้วแบบพอเราถ้าเราเป็นเด็กที่แบบไม่อยากทำงานแล้วแบบพอต้องไปบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
กลัวไปทำให้งานเขาแย่อะไรเงี้ยก็คือคุยกับคุณแม่คุยแล้วเออถ้าเราไม่อยากทำอะไรก็ยังไม่ทำดีกว่า
อืม อืมแต่ตอน
เรียกว่าช่วงที่ผ่านมาอิ่มไหมอิ่มอิ่มกับงานนิดนึงไหม
อิ่มตัว
สบายเลย
ตอนนี้เริ่มกลับมาทำอีกครั้งไหมครับ
<laughs> ยังยังยังไม่ได้กลับมาแบบเต็มๆเลยใช่เพราะว่ากลับมาบางทีเราก็ไม่ได้มีงานอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่าฮะ อืม จะกลับมาไหมคะหมายถึงว่าตอนนี้แบบมีงานติดต่อมาไหมละครละครอะไรอย่างเงี้ย
มีติดต่อไหมมีมีนะพี่ผม
อือหือ
ไม่ได้อะไรมากแต่ก็ก็มีมีเยอะเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
อือหือ อ่ะไม่ได้เซ็นสัญญากับที่ไหนเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ก็คือตอนแรกก็เซ็นที่โพลิพัทแต่ว่าตอนนี้ก็ออกออกมาแล้วครับผมใช่
ค่ะ อือหือตอนนี้จะมีเซ็นสัญญาไหม
ไม่ผมยังไม่อยากเซ็นที่ไหนครับผม
อ่าฮะ
อย่างอย่างสัญญากับโพลิพัทมันหมดสัญญาหรือว่ายังไง
อ่า
พอดีตอนตอนนั้นผมถ่ายที่ถ่ายละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะแล้วก็แบบพอดีมีปัญหาเรื่องเรียนนิดหน่อยก็เลยออกออกมาขอขอออกมา
อืม อืมแสดงว่าตอนนี้เราเป็นอิสระมากๆอ่าฮะอยากออกจากวงการ
เป็นอิสระใช่ใช่ อยากออกไหมเป็นผมว่าเป็นแนวแบบ อยากอยากทำอะไรที่อยากทำมากกว่างานไหนอยากทำก็ถึงทำอะไรเงี้ย
อ่า งานอะไรที่เราอยากทำอะคะ
ก็แบบงานที่ง่ายๆแล้วแบบจากคนที่แบบเรารู้จักตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยไม่เหนื่อยไม่อะไรเงี้ย
อือหือ
เป็นเด็ก
แสดงว่า
แฟนๆเขาเออเขา
ที่แก่
แสดงว่าวงการบันเทิงค่อนข้างเหนื่อยสำหรับเรา
ผมว่าเหนื่อยนะเหนื่อยสำหรับคือผมทำมานานแล้วพี่แล้วผมมันพูดแบบไม่ชอบออกไปแบบแข่งกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบอยู่แบบของเราดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าฮะ อ่ากลัวคนมองว่าเราตีแตกไหม
ไม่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 กลัว
เออเออหรือว่าเราตีแตก
เราเราเป็นผมเป็นแนวแบบเป็นชอบทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยไม่ชอบทำก็จะไม่ทำเลยครับผม
อ่าฮะ
มันเป็นเพราะกระแสเด็กใหม่ที่เกิดขึ้นเยอะด้วยหรือเปล่า
อืม
อืม
เนี่ย
อันนั้นอันนั้นไม่ค่อยเกี่ยวครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้แคร์ใครอยู่แล้วแต่ว่าก็เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยพี่ใช่
อืมอืม
ครับผม
แฟนๆเราก็คิดถึงเราไม่คิดถึงแฟนๆมั้งเหรอครับแฟนคลับที่เขา
ก็ ไม่เคยเจอเลย <laughs> ไม่ค่อยเจอใครคิดถึง
จริงเหรอ
<laughs> ก็ถ้าแบบมี
แฟนยังมีแฟนคลับที่
ครับ
เออ
ติดตามเราอยู่ไหมเอ่ย
ผม ก็ถ้าไม่ไม่ค่อยมีนะพี่เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยแบบว่าไม่ได้เป็นนักแสดงแบบมีแฟนคลับตามตั้งแต่เด็กแล้วไม่ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม อืม
ใช่ก็ถ้ามีก็ขอบคุณมากครับ
อืม เออโอกาสที่จะกลับมาวงการเต็มตัวนี่คือตอนนี้ กี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่า ยัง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 ใช่ก็คือตอนนี้ก็อยู่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่บ้านไปก่อน
อ่าฮะ อืม
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหนุ่มแนทชาลีนั่นเองค่ะตอนเอ่อต้องบอกว่าหายไปเนี่ยไม่ได้หายไปไหนก็อยู่บ้านเลี้ยงสัตว์ไปวันๆ
ค่ะ อือหือ เออ
น่ารักเชียวเป็นดูผู้ชายอบอุ่นนะคะ รวมไปถึงเซ็นสัญญาที่ไหนกันหรือเปล่านะตอนแรกเขาบอกว่าเซ็นที่โพลิพัสแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ออกจากโพลิพัสแล้ว
ค่ะ อือหือ
รวมไปถึงกระแสที่ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในวงการเยอะด้วยหรือเปล่าเนี่ยหนุ่มแนทของเราบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แคร์ใครอยู่แล้ว เราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละ
อืม คือแบบไม่ยุ่งกับใครเป็นตัวของตัวเองว่างั้นเถอะ
เออไม่ยุ่งกับใครใช่ว่างั้นเถอะอะหมดแล้วไหม
ใช่แล้วค่ะ
หมดแล้วเวลาหมดแล้วด้วยนะคะแต่ว่าก่อนจากกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้ว แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดารา แล้วก็พริตตี้ค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอน ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดี แล้วก็มีออร่า สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ใช่ค่ะทิ้งที่อยู่ด้านล่างเอาไว้นะคะ ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายค่ะแนะนำติชมรายการนะคะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ